ถ้าผมไปซื้อผลพานะผลพายุมันจะหายปะไม่หายไม่คือแบบถ้าเราซื้อผลพาถาวรใช่ปะมันจะไม่หายใช่ปะอันนี้ทุกคนพูดจริงนะไม่โกหกกันนะมา งั้นผมซื้อเลยละกัน เหลือไม่กี่ Robux แล้วถ้าซื้อผลพา ปึ๊บ ถาวร เอ้าผลพายุล่ะเอ้า ผลพายุหาย ไอ้น้อง ผลพายุพี่หาย Nemo Shop บริการขายไก่ตันใน Blox Fruits ราคาถูกถูกนะครับไก่ตันสุ่มหมัด สามถึงหก หมัดไก่ตันการันตีผลตื่นหกหมัดการันตีดาบคู่โอเด้งก็ยังมีนะครับผมและมีกล่องสุ่มหมัดหกหมัดด้วยมีไก่ตันผลตื่นโมจิพร้อม วี วี พี ด้วยนะครับผมไก่ตันเผ่า วี สี่ ก็มีนะครับมีเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาโคตรถูกนะครับผมแล้วก็ยังมีอื่นๆใน Nemo Shop เยอะแยะเลยนะครับใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับผม Nemo Shop นะครับไอ้อุ้มมากับผลอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ผมมีผลใหม่มาผลพายุเว้ยคือซื้อไว้ตอนนั้นทันมันเปิดขายเนี่ยผลเนี้ยมันโกงขอว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราไปปั๊มเลเวลกันดีกว่าโอ้โหเลเวลร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบป๊าด เต็มคาราเวลเลยถ้าผมไปซื้อผลพานะผลพายุมันจะหายปะทุกคนว่าไงมันจะหายไปเปล่าวะไม่หายไม่คือแบบถ้าเราซื้อผลพาถาวรใช่ปะมันจะไม่หายใช่ปะอันนี้ทุกคนพูดจริงนะไม่โกหกกันนะ ผลพายุพี่ไม่ถาวรนะจริงปะเนี่ยผลพายุอุ้มเมอร์ไม่ถาวรนะมา งั้นผมซื้อเลยละกัน เหลือไม่กี่ Robux แล้วถ้าซื้อผลพระ ปึ๊บ ถาวร เอ้าผลพายุล่ะเอ้า ผลพายุหาย ไอ้น้อง ผลพายุพี่หายหรือว่าพี่เข้าใจอะไรผิดตรงไหนวะโถ่ ได้ใช้ผลพาเลยผลพายุผมไม่ พายุผมมันเป็นไรวะเป็นทั้งปราบมือหนึ่งก็ได้วะเป็นพาก็ได้วะ ไม่ยังไม่ได้ใช้ผลพายุเลยโอ้ my god ผลพาก็ได้นะมามา ลองดูพายุช่างมันแล้วกันครับผมปล่อยมันทิ้งเลย นี่ ผมเติมเอาอะไรวะไอ้มัสเซอรี่ใช่ปะคูณสองอ่ะว่าจะเอามาเล่นแบบผลพายุแบบให้มันแบบเลเวลตันสักหน่อยผลพายุไม่อยู่กับอุ้มเมอร์อีกแล้ว แล้วเราจะปั๊ม stack ได้ไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย skill เอโคตรนานเปิมโอ้โหแม่งโคตรถึกไม่ตายต้องเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยถามจริงดูนะไอตัวนี้เลือดเหลือนิดเดียว เฮ้ยไม่เข้าว่ะเฮ้ยทำไม skill ทำอะไรไม่ได้นี่ใช่ไหม อุ้ยนี่ไง damage ขึ้นแล้วอ๋อต้องเสริมฮาคี ไม่มีฮาคีนี่เองดูดูดูรอบนี้ของจริงละมีติงนาง โป้งเรียบร้อยแม่งตีไม่เข้าเลย เออนี่ไงได้แล้วอู้หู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 โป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 ทีเดียวแม่งมาเลย ทุกคนว่าผลไหนดีอะอันนี้ผมสุ่มหมดเลยนะ มีผล Shadow Fruit Magma แล้วก็ผลนี้อันนี้ผลยางนี่ใช่ป่ะแมกมากับอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดเนี่ยอันเนี้ย แมกมาเดินบนน้ำได้ถ้าแมกมาตื่นคือแบบเจ๋งดีนะเว้ยไหน monster มันตีผมเข้าหรือยังวะยังเข้าอยู่เหรออันนี้มันมีฮาคีเหรอหรือว่ามันเป็นทหารเรือมันเป็นทหารเรือก็เลยตีผมเข้าเหรอทำไมไม่เห็นมันเสริมฮาคีอะไรเลยวะโป่งเรียบร้อยบอกเลยเลือดหายไปครึ่งหลอดเตรียมตัวขีดอย่างเดียวผลพาไม่ใช่ผลโลเกียอ๋อใช่เหรออ๋อก็คือผลพามันไม่ใช่สายโลเกียมันก็เลยไม่ได้มันมีฮาคีแถมที่ไม่ใช่โลเกียอ๋อใช่เหรอผลพามันไม่ใช่สายโลเกียเหรอเนี่ยเอาแล้วทำไมมันคือร่างทองเนี่ยมันไม่ใช่สายโลเกียใช่ไหมเนี่ยเอาเพิ่งรู้ไอ้อุ้มแม่งดูวันพีชอะไรของมันวะ แม่งผมดูไม่เข้าใจวะพาโดน nerf พี่เอาใช่เหรอผลพาโดน nerf อ้าวแล้วมันยังดีหรือเปล่าเนี่ยถ้าผลพาโดน nerf เนี่ย มัน nerf เดินช้าอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินแบบช้าๆวะแต่ก่อนพี่ก็มีผลพานะไอตัวหลักของพี่อะถึงเมื่อจะไม่ค่อยได้เล่นแต่มีผลพานะเออก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินช้าๆจริงๆมัน nerf ผลพาใช่ปะให้มันเดินช้าฟาร์มไปโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยมาได้เวลาไป fight กับบอสแล้วรอมานานปึ้มโอ้โห อี เอ็กซ์ พี สิบเก้าล้านไหนหน้าตาบอสแม่งเคยนี่ใช่ปะไม่ไหวกับผมแน่นอนนี่ไง มันจะชิวเกินไปแล้วเสริมฮาคีเรียบร้อย ขอเปิดก่อนเลยปืดอ้าว skill X นี่หว่าได้แอสแลดเออให้แบบว่ามันติด stun แล้วก็ฟาร์มปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอสตีอย่างแรงเฮ้ย บอสตีแรงเกินว้าวยิงลูกไฟอะไรวะเนี่ยอุกกาบาตเหรอเดี๋ยว ไอ้บอสใจเย็น นี่เอาไปกินเอาไปกินอีกรอบ อุ้ยลูกไฟอีกแล้วโอดเกินอย่า อย่าผมจะตาย เจอลูกไฟเข้าไป เอ้ยลูกไฟอีกแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โหดเกิน ลูกไฟอีกแล้วเหรอเพื่อนโหดไปโหดไปนี่โป้ง ตายแน่ๆตายแน่บอสเอ้ย ชึบชึบอุ้ยแตก ไม่โดนฟาดที่แตก ขอวัดเลยละกันขอวัดเลยละกันนี่นี่เอาไปสตันไปหนึ่งทีฟันฟันติดคิดคอป๊อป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 เรียบร้อยโอ้โห บอสก็ไม่เท่าไหร่ครับ
หลังจากที่ผมฟาร์มในเกาะกินบีดเสร็จนะครับผมก็จะไปทำขาดำแล้วก็หมัดสายฟ้านะครับเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยแนะนำมานะครับผมเดี๋ยวเราไปทำหมัดสายฟ้าแล้วก็ขาดำของซันจิกันนะครับไปเลยครับ
แล้วทำไมเรือผมมันไม่ใช่เรือขี่เร็ววะเนี่ยมันหมดเหรอ ไปก่อนน้ำแข็งพี่โอเคได้จัดไปนี่ใช่ไหมก่อนร้อนๆหนาวๆเรือเร็วหนึ่งพันพี่อ๋อเรือเร็วหนึ่งพันเหรอคนละเกาะพี่เหรอ <laughs> เอาไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋องั้นไปฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวไปฝั่งที่มัน mark แล้วกันเออพี่ก็ว่าอยู่พี่ซื้อไว้มันถาวรนะว่าทำไมพี่มาขี่เรืออะไรสปีดโบ๊ทฟรีวะโอ้โหเพราะว่าอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าขี่เรืออะไรดีวะตอนตอนนั้นอ่ะมันเป็นเรือของเอสใช่ปะเอสหมากอาคีรอบนี้มาขี่เรืออะไรวะเนี่ย นี่ไงโอ้โหมันอันนี้โอ้โหพี่ว่าอยู่ว้าวมาแล้วมาทีนี้แหละของจริง นี่ไง ก่อนร้อนๆหนาวๆมันอยู่ด้านหลังนี่ว่ะผมไปเลยฝั่งนู้นวะไหนคนขายมาอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ด้านบนปะด้านบนปะที่มันต้องไปซื้อไอ้กับตัวด้านบนปะ พี่ลากหัวหน่อยอุ้ยมันจะลากได้ไงเหรอน้องชาย ตรงหมู่บ้านตัวแมวครับ อ๋อนู่นหนอหมู่บ้านตรงหมู่บ้าน ไป เราไปซื้อเกาะหมัดกันดีกว่า โอ้โห อันนี้คือหมัดมนุษย์เงือกใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันขายทุกอย่างเลยเหรอตรงนี้คือหมัดเหรอนี่เหรอนี่ไงห้าแสนมาแล้ว นี่ใช่ไหม ว้าวหมัดสายฟ้าเช็ดเคเชดโคเต้ว่ะอุ้มเมอร์นักผจญภัยนี่ว่ะ เท่จัดขอแคปรูปก่อนปึ๊บเลยหนึ่งทีเฮ้ยแล้วขาซันจิเอาปะเอาปะขาดำเอาปะอันนี้คืออะไรโย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด ต้องการเรียนรู้ Dark Step Fighting สไตล์การต่อสู้นี้จะทำให้คุณสามารถโจมตีคู่ศัตรูด้วยการเตะอันทรงพลังที่ซื้อทุกวันเลยแล้วค่อยมาฟาร์ม mastery ทีหลังอ๋อได้เลยอ้าว เอ้าแล้วพี่ซื้อทุกอันแล้วแล้วแล้วพี่จะเปลี่ยนยังไงอ่ะ ไม่เท่ครับไม่ไม่ Rider Kick โป มีตั้งหมัดเอ้าแล้วพี่จะกลับไปใช้หมัดสายฟ้ายังไงน้องบอกก่อนดีบอกก่อนพี่ก็กลับไปเปลี่ยนที่ตัวแมวตัวแมวเหรออ๋อ อ๋อนี่คือตัวแมวเอออ๋อก็ไม่เสียตังค์เพิ่มอ๋อเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบนี้เลยคือถ้าซื้อไว้ก็ถาวรแล้วโอเครู้เรื่อง ผ่านเลยผ่านเลยเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อเดี๋ยวไปฟาร์มไอ้ stack หมัดก่อนเลยจริงๆมันจะมีหมัดอีกนึงใช่ป่ะที่มันเป็นกรงเล็บจริงๆมันไม่ใช่แบบเป็นสายฟ้าใช่ป่ะทุกคนผมจำได้ อย่าตายอย่าตายลืมลืมลืมเอามาต่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห มองไม่ทันมองไม่ทันว่ะอะไรวะ รัวจังวะหมัดต่อย นี่ไม่ไม้มวยไทยปึ๊บปึ๊บ ทั้งศอกทั้งเข่าอู้หู รัวว่ะ skill Z คืออะไร เย็ดแค่ uppercut นี่ว่ะ แล้วก็ต่อยแบบนี้ได้ปะอู้ combo อู้ อู้ยังแรง อู้อู้ damage สามหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่วะเฮ้ย ไหนไหน skill V คืออะไรวะตัวตัว V อันไหนวะอ๋อมันตัว X นี่ว่ะไม่ใช่ตัว V อะไรวะอะไรคือ V วะไอ้อุ้ม ไหนตัวเมื่อกี้มันฆ่าผมนี่หรอ นี่ไปหนึ่งทีมาเข้ามา skill X โป้งพุ่ง ฮึบแต่ถ้าเป็นไอ้กรงล้อมันจะแรงกว่านี้ใช่ปะกรงเล็บอะกรงเล็บแมวอ๋อว่าแล้วถ้าเป็น วี สอง มันจะเป็นกรงเล็บแมวที่เราไปซื้อมา
ระหว่างที่ฟาร์มอยู่ผมก็ไปตามน้องชายมาฟาร์มช่วยนะครับก็คือน้องอาร์มนั่นเองครับผมก็มาฟาร์มช่วยผมนะครับจนผมไปถึงเลเวล หนึ่งพัน นะครับผมจนได้นะครับก็ได้เปลี่ยนเกาะไปฟาร์มที่เกาะอื่นนั่นเองนะครับผม
หาทางขึ้นก่อน กรอบภูเขาหุบเขาอะไรวะเนี่ยมันไต่ขึ้นได้นี่หว่าไปกิ้งกุลึกกุลึกกุลึกขึ้นไป อุ้ย โอ้โหตาย อะไรวะเนี่ย ตกใจหมดโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างเลยนะน้องเองก็เต็มคาราเบลเกินมันคือผลอะไรวะทำไมมันสีสันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจังทุกคนกีตาร์บุ๊คครับอ๋อ กีตาร์บุ๊คว่าแล้วทำไมสีสันมันแสบตาจังมีหัวกะโหลกขึ้นด้วยพี่แทนปีนี้เองน้องผีโครงกะโหลกนี่เอง
สรุปเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซื้อผลพานะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะมารีวิวผลพายุนะครับก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับไปกดซื้อปุ๊บนะครับผลพายุหายปั๊บเลยนะครับผมแล้วผมก็ได้ไปซื้อหมัดสายฟ้าแล้วก็ขาดำของซันจินั่นเองนะครับผมหลังจากที่ซื้ออะไรเสร็จนะครับก็มีน้องอาร์มเนี่ยมาฟาร์มช่วยนะครับจนถึงเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับใช้เวลาไปทั้งหมดในคลิปนี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามให้กับ อุ้มเมอร์ Channel ด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเกม Blox Fruits และใครอยากจะมาพูดคุย stream สดๆแบบในคลิปแบบนี้นะครับก็เจอกันได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผม live stream เกือบทุกวันครับมาเจอกันเลยนะฮะบ๊ายบาย